ต้อนรับสู่ช่องยูนิกกตูมค่ะ
อ่า
เออ
ต้องถ่ายให้มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะอย่าให้ถ่ายเด็กคนเดียว
เราก็เอา
ให้มีย่าให้มี
เออ
เนี่ย
แอดเบนซ์อยู่ด้วย
เออ
ไอ้เบนไอ้เบนจะมานั่งตรงนี้ใกล้พลอยอ่ะ ตั้งกล้องไว้เออไป
มาเดี๋ยวค่อยไปใกล้
เออถ้าเจ้าเสร็จแล้ว
เอ อ เป็นไงแหวกแนวครับ
อืม
สากลกับภูไทย
โอ้ยสากลปนภูไทยนะคะ ตอนนี้ น้องเชิญนะคะ วาดลีลานะคะ อ่ะไปปะทะกันเลยลูกไป
อ่อน
เร็วไปปะทะกันเลย พลอยก็เอาท่าพลอยไง
เออ
ตอน
ท่าองค์ปู่แต่ก่อนน่ะ
ก็ภูไทยไงเออ
ใช่
อ่ะเลยตอนนี้นะคะ
เฟื่องฟู
เขาเรียกว่าอะไร
อ่าลำอินเตอร์กับลำภูไทย
อ๋ออินเตอร์กับภูไทยมาเจอกันอะไรจะเกิดขึ้น
เออ เออ
ท่านช่วยบันดาล
เราก็แคบไปมาตรงนี้มันจะได้กว้าง
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
เอาตรงนั้นเหรอ
กราบไหว้
อืม
ขอพ
เอาท่าเก่าพลอยเลยแต่ก่อน
โอ น
พลอยคิดท่าไหนได้เอาเลย
เหรอ
อืม
จริงนะ
อืม
นะครับเรามาดูนะครับลำอินเตอร์กับลำภูไทยครับปู่ปาริจิตนะพี่ท่าน
ตอนนี้จะชน
มาดูการรำของสองสาวนะครับ อินเตอร์กับภูไทยนะครับเจอกัน
หัวใจจะขาดเลยเดี๋ยว
มาดูครับลำอินเตอร์กับลำภูไทยเจอกันครับ
เอาย่าถือกล้องให้ย่าเข้ามาดำ
เอาย้ายมาลำย้ายลำข้างหลัง
ย่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาลำเลย
ไม่
ย้ายต่อเชพัทแม่
ย่ามันจะได้นั่นไป
มันจะได้อันนั้น
นี่ครับลำ
นั่นแหละมันแคบหมู่บ้านน่ะพี่นาทีมาตรงนี้อ่ะนี่พลอยมาตรงนี้ลูกหน่อยนะ
มาลำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้หรอ
มันก็จะได้สามคนมันจะได้ไง
เอาไปไหน
น้องเชอมาตรงนี้ลูกเนี่ย
เอาลำนี่แหละ
ตอนนี้เชออยู่ไม่ได้แล้ว
อ่ะพอเลย
อ่ะเอาเลยเอามาตรงกว้างๆนี่ลูกนี่
หันไปโน่นหันไป เอายกเพลงขึ้นใหม่
บอกเอมาบอกเอทำไม
ไม่
เอาเพลงขึ้นไหม
ขึ้นมาขึ้นมา
อ้าวเอาใหม่แล้วนะคะตอนนี้เอา
หุ่นดี
แม่อยากได้ผมแบบ
ใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเรามารอ
น้องอ่ะ
โอ
ดูครับอินเตอ้ร์กับภูไทยนะ
ย
ผมยาวอยากให้
ครับ
เออ
ผมยาวแบบน้องอ่ะ
ก็ต้องไว้ผมอ๋อ
สาวกรุงเทพกับภูไทยนะครับลำปะทะกันนะครับ
แล้วเราไปสักพักหนึ่งนาทีแล้วพี่ก็ปล่อยมันจะ
น้องเชอพัฒน์ย่าชิน้องพลอย
เออ
เรามารอดูครับ
มามามา
เอาเร็ว
ก็พี่ทำแบบ
น้องเชอก็ลำสไตล์น้องเชอที่น้องเชอเรียนมา
พลอยก็รำท่าพลอยเคย
อ่า
โอ
รำอะไร
คุณครูตอ้นเด็กๆก็สอนอย่างนี้
เราก็นกนกนก
ขยับมาอีก
เออ
ตอนเด็ก
มันจะติดประตูไหมน่ะ
โอ้
เบนเลื่อนประตูไปหน่อย ประตู
เปิดออก
ไปเลยไปเลย
เออ
อ๋อใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอันนั้น
สิบนิ้ววันทาลูกขอ
ดีครับอินเตอร์ครับไปไหนแล้วอินเตอร์ผม
<laughs>
อินเตอร์
อ่อนช้อยมากค่ะอินเตอร์
อินเตอร์ปะทะย้อนยุคนะคะ
อินเตอร์อ่อนช้อยมากเลยอินเตอร์เนี่ยสุดยอดโอ้ย
นี่นะคะเขาเรียกว่า
เออ
ลูกยูทูบเบอร์นะคะต้องกล้า
<laughs>
แรงออกใช่
แสดงออกนะคะ เก่งมากน้องเชอนะคะ
โอ้โห จีบมือก็สวยสวย <laughs>
อันนี้สไตล์ของน้องเชอนะคะ
โอ้โหนู่น
วันนี้
นี่ครับน้องเชอก็จะรำไม่เหมือนคนอื่นนะครับพี่ครับ จากที่ไปเรียนมาครับ กับไปการที่ไปเรียนมาสิ
อาพ่อยเนาะ
<laughs> สุดยอดเลยจ้าโอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่
้ยสุดยอดเลย
ออย่าหลงไปกับอินเตอร์นะคนละสไตล์เลยนะลูก
ใช่ใช่ โอ
ไม่ได้แม่
สไตล์ของใครของมันเลย
้ย อ่อนมากเลยอ่อนมากเลย
นี่ครับนี่ครับภูไทยปะทะกับกรุงเทพครับนะอีสานปะทะกรุงเทพครับ
ไฮโซปะทะกับอะไรบอส
ภูไทยอีสานปะทะกับคุณกรุงเทพนะสิครับ
เอาพ่อเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า แต่ว่าน้องพลอยค่ะจะไม่
โอ
โอ้
้
ถนัดเต้นนะคะแต่ถ้ารำนี้
ย
จริงนะเขาเต้นไม่เป็นจริงๆนะ
เหรอ
ไปเต้นกับเพื่อนๆเขาเต้นไม่เป็น ใช่
อืม
อันนี้เขาไม่ดูต้นแบบเลยเนาะ
ไม่ใช่อันนี้นะอันเขา
สไตล์ของเขา
สไตล์ของเขาปะทะกัน
อ๋อ
อันนี้สไตล์
อ๋อ
เขา
คนละส
กรุงเทพกับภูไทยอีสาน
อ๋อคนละสไตล์
ใช่เขาเรียนมาแบบนี้นี่นะของเขาเรียนมาครูเขาสอนแบบนั้น
คนละสไตล์
อ๋อสอนแบบนั้นเนาะเปลี่ยนไม่ได้เลยเหรอ
เนาะ ใช่ โอ้ยนี่
ยอด
นู่น
โอ้นี่นี่คือเด็กๆนะครับเนาะ
นู่น
ชอบหุ่นไหมล่ะ
ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง
หุ่นดี
เออ
หุ่นนางแบบ
มาก
<laughs> คุณนางแบบ
เขาหุ่นนางแบบนะ
จีบนิ้วจีบนิ้วจีบนิ้ว
น้อง 6 ขวบยังเชือพัด
โอ้จีบนิ้วนี่โอ
เจ็ดแล้วเพราะว่า
เจ็ดแล้วเหรอ
้
ปหนึ่ง
สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมน
นะคะเป็นความน่ารักของน้องเชือนะคะกับน้องพลอยเมื่อมาเจอกันนะคะก็เกิดนะคะการท้าดวลนะคะปะทะกันนะคะระหว่างนะคะยุคไฮเทคนะคะกับ
เออ
ยุคนะคะบ้านๆนะคะ
ใช้คำว่าท้าดวลด้วยนะ
อีสานบ้านเฮานะคะ
เออท้าด่วนเลยวะ
เออ
อินเตอร์กับ
<laughs>
ฟันดาบกันหรือเปล่า
เออ
บ้านๆนะคะ
หรือลองวิทยายุทธ
เด็กกรุงเทพกับเด็กอีสานปะทะกันเลยโอ้โห
ใช่
โอ้ สุดยอดสุดยอด
เชอก็วาดลีลานะคะไม่ยอมแพ้พี่พลอยนะคะตอนนี้
สุดยอดใช่ไม่ยอมแพ้
โอ้โห
ลีลาของเชอสุดยอดโหโห
ฉันก็ได้ทุกสไตล์นะคะ
เนาะ
นู่น
ยิ้มเลย
โอ้ <laughs> โอ้โห
ส่องดูยิ้มแล้ว อ่อนช้อยมากน้องเชอได้หมดเลยไหม
เออเนาะ มันใช้ได้หมดทุก
เนาะ
จังหวะเลยอืมหืม
ได้หมดได้หมด
อืมหน่อย
นี่ยังมีแรปอีกนะ
อืม
ต่างหากอีก
นี่นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะน้องเชอ
เป็นไงตีเป็นไงครับ ถ้าชอบใจขอสติ๊กเกอร์รัวๆมานะครับ
สุดยอดเลย
ขอสติกเกอร์เลยนะ
เออ คนถ่ายนี่ก็ตาค้างเลย
ทุกคนถึงกับอึ้งใช่ไหม
<laughs> ใช่ทุกคนถึงกับอึ้งเลยตาค้างเลยนะคะโอ้โห สุดยอดเลย
เกิดอะไรขึ้นหน้าบ้านลุงครับตอนนี้ครับ
ก่อนไปศาลมุกดาหารพรุ่งนี้ใช่ไหม
เออ
จะความ
นี่ท่านี่ท่าอะไรลูกท่าอะไรท่าอะไร
โอ้โห
ยังผิดลูก
ออกมาแล้ว
ให้ยาให้ยา
เอ้ย
ให้ยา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 นี่ไงลำภูไทยครับปะทะลำอินเตอร์นะครับ
อื
นี่
ม
สวยสวยค่ะ
โอ้
เป็นไงเป็นไง
โอ้
โอเคโอเคโอเค
โอเค
ครับลำภูไทยปะทะลำอินเตอร์นะครับนี่ครับ
สุดยอดค่ะงามงามค่ะงามน่ารักทั้งสองท่านเลยนะคะ
เออ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ
โชว์นะ
เหนื่อยไหมน้องพลอยเหนื่อยไหม
สองสาขานะต้องบอกว่าสอง
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ต่าง
เพราะว่าวันนี้นะคะโดนทั้งครูสอนเดินแบบนะคะ
เออ
ได้ทุกยุคได้ทุกแบบ
พี่ได้100พวงเหมือนกัน
เอ อ 100บวก100บวกเดี๋ยว
ค่ะ
รับทิปรับทิปรับทิป
โอ้ยโอ้ย
รับทิป
มีติ๊บอีกมีติ๊บอีก โอ้โห
มีทิป
ทิป
ยิ้มใหญ่เลยน้องเชอ
โอ้โห
รับทิปทิปทิป
ดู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 
ทิปเร็ว
จะทิปไปทำอะไรเนาะ
พี่
เอาใครได้ที่หนึ่งที่สองเนาะ
น้องพลอย
โอ้โห
น้องเธอ
โอ้ย
เออ
เอานับดูเท่าไหร่ดูสิ
หนูได้หลายใบ
แอบมองแล้วดูได้หลายใบ
เธอได้หลายใบ
เธอได้หลายใบ
นับไม่ถูกแล้ว
นับไม่ถูกแล้วได้เยอะมาก
ใบกันแน่
ฮะ
กี่ใบลูก
สี่ใบ
สี่ใบ
หนึ่ง
โอ้ได้เยอะกว่าน้อง
ได้เยอะไป
ได้เยอะมากอ๋อ
หนูได้สี่ใบได้เยอะป่ะ
ใช่
ได้กี่บาทเนี่ยคะ
80 บาทลูก80 บาท
งงงแล้ว
พี่ก็เยอะหนูก็เยอะ
เอ้ย
ไปเอาไปฝากอาม่าไว้
พี่ก็ไปฝากแม่ไว้
เออพี่ฝากแม่ไว้
โอ้ย
ฝากแม่ไว้ให้ดีนะ
อ่า นะคะ
แม่เลย
ครับการรำนะครับเป็นความน่ารักของเด็ก
คลิปนี้ก็น่ารักสนุกสนานอยู่หน้าบ้านลุงพลนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ